Rampage. You have slain an enemy. Double kill. You have slain an enemy. Shut down.
I never could stand on the edge. Some mistake
Double kill. You have slain an enemy. Enemy slain. Shut down. Your team has stolen the dragon.
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่
Minions have spawned.
A sword's poor company for a long road.
ช่อง wallenstride ครับ วันนี้จะมาเล่น yasuo นะ เดี๋ยวมา ดูกันว่าเราจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเราจะเปิดโหมด god วะ เอ้า แล้วทำไมดาเวนเขามาบนวะ มาผิดเลนวะเนี่ย
Danger.
เอาเอาแล้วเจอคนเกรียนอีกแล้ว
I will follow this path until the end.
เจอคนเกรียนตลอด เออแย่งกันลาดคีปไป เเหนื่อยใจมากเลยครับ เล่นไวลิฟ ไม่เป็นไรครับ ผมจะเป็นคนดีแต่ผมจะไปเล่น yasuo เอ ดี แล้ว กัน
Virtue is no more than a luxury.
อย่ารู้เลย support เป็นลูลูนี่แม่ง แบบไม่ต้องยกเองอ่ะ
Turret is under attack.
ให้ลูลูยกให้ สบาย
Enemy slain.
โหเสียเวลาฟาร์มมากเลยอะ มากำลังไปเข้าเลน อย่าคีบก่อน
It is not yet time to die.
มาดิแหละหมอแทง อุ๊ยกด skill เลยเหรอโหแค่จะแทงมาโอ้ยลูลูถอย
I will not forget who I am.
เออห้าวหรือเปล่าห้าวหรือเปล่ามาดิมาดิยกโดนด้วยเป็นไงลมโดนนี่กินวอแทงตีอีกไหน
Wait.
แต่ดาวอะ damage โคตรเบาเลย
Give you the easy way out.
ได้อยู่ต่อต่อไปเจ็บเจ็บเอาไม่จบทะลึ่งหรอไม่จบหรอ
Justice. That's a pretty word.
มาดิ มา หมุน เขากดฮิวละสบาย อยากได้อะแต่กลัวตาย
Virtue is no more than a luxury.
<laughs> ไม่ เอาดีกว่ากลับบ้าน
Is a leaf's only purpose to fall.
เออรอไว้รอไว้อย่าเดินมานะโซน่านี่ ไง
It is not yet time.
แหลมเหรอเอาลมไปกิน เปิดอันตีด้วย อื
One step ahead of the past.
มอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ เกือบตาย ได้อยู่
Bottom turret is under attack.
โดนไดแน่ไม่กลับอะ ตามมาตามมา อื ม
You have slain an enemy.
โดนหลอกไป อุ๊ย มันโดดมาเจ้าวะ ใจมันได้วะ
It's just death. Nothing serious.
ตามขีไป ชิวๆอุ๊ยเอ้า โซน่าอันติว่าวเอาแล้วป่าผมเดินมาแล้วตายแน่
Some things
สไลด์แทง อุ๊ยโดนชาม เอาโซน่าได้แน่เก่งกับซับ ระยะเท่านี้ไม่มีพลาดเอาลมไปกินอัน ติด้วย
You have slain an enemy.
อุ๊ยอีจินมา โดนเตะหน้าหงาย อุ๊ยเลยเลยอุ๊ย ป้อมแรงมากทุกคน
Enemy double kill.
ตายหมู่
Enemy triple kill.
มาครับทุกคนหลังจากที่โดนป้อมยิงกันไป โคตรเจ็บ ป้อมไวลิฟเจ็บ
The road to ruin is shorter than you think.
มาก เอาผมไปฝึกวิชามาแล้วนะนี่ไงโคตรแรง มีรูนคิงแล้ว ตี
You have slain an enemy.
อื ม โคตรแรง ตายไปเลยโซน่าเรียบร้อย
Ally slain. Enemy slain.
อุ๊ย
Virtue is
โดดมาทำไมเนี่ยนึกว่าจับนม โดดมาแต่ไกลเลย ตามเขาไม่อยู่อ่ะ
I'll give you the easy way out.
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวยนี่ไงเอาลมไปกิน อุ๊ย
This story is not yet finished.
อุ๊ย ผมจะตายว่ะ นี่ รูนคิงแม่งโคตรแรงเลย เกือบตายคาเลนนั่นแหละ
The wanderer isn't always lost.
มา ตามผมเข้าเลนมาแล้วอุ๊ย โดนอันติ โซน่าเขากดเล่นเหรอ เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
No one is promised tomorrow.
บวกเลยอย่าไปกลัว เก็บลมแป๊บเก็บลมแป๊บ ไป นี่ไงเอา ไปโดนโซน่าได้ไงเนี่ยงงเลยแฟด ตี ตีอุ้ยทำไมมาสไลด์อ่ะเอาล้มไม่โดนอีก เรียบร้อยครับ
You have slain an enemy.
ผมตายผมตายด้วยครับ
You have been slain.
ตายด้วยเลยครับ มา ตายเพราะป้อมอีกแล้ว
It is not yet time to die.
ไปฝึกวิชามาใหม่อีกแล้ว ไหนเดินไปตีปู
I will follow this path until the end.
The enemy team has slain the Rift Herald.
อ้าว รีบโดนเก็บไปแล้ว ยังไงตัว หน้า
No more running.
จะโดนปั๊มอีกหรือเปล่า ผมเนี่ย เก่งกับซับที่สุด
Heart, not the name.
โอ้คนดูเขากอดป้อมว่ะ ผมไปเอาปูดีกว่า อุ๊ย เอาลูลูโดน ไงเนี่ยแหลมเปล่าลูลู อย่าไปกลัว ไปฝึกวิชามาแล้ว อุ๊ยโดนอันติ แทง แทงอีกไหน แทงมา
You have slain an enemy.
ลบ เอาว้าว อุ้ยโดนดีด ได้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 ไปแล้วขอขอ
Double kill.
สวย
You have slain an enemy. Ally slain.
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ นี่ไงไปฝึกวิชามาเป็นไง
Justice.
เก็บไปสอง
That's a pretty word. One blade.
มาแล้วอย่าไปกลัวบวก นี่ไง
Is no more than a luxury.
อย่าไปกลัวฝึกวิชามาอุ๊ยเป็นวอลมั่วเรียบร้อยครับยกสองสวยอติอติสวยครับลูลูโอ้ยโดนดีดเรียบร้อยแฟต นี่ไงอุ้ยป่าเรามา
You are on a killing spree. Enemy killing spree.
อุ้ยสงสารลูลูอ่ะโดนเตะอุ้ยโดน เตะ
Enemy turret destroyed.
เอา เอา
You have been slain.
สไลด์เฉย
Shut down.
โซน่าไม่ตายเลย เมื่อกี้มันแบบผิดพลาดทางเทคนิคไงคุณผู้ชม
Ally slain.
ครั้งนี้ผมกลับมาใหม่แล้วเว้ยกลับมาพร้อมกับวิชาดาบใหม่
Just looking for a road home.
คอยดูให้ดี นี่ไงคนแหลม เป็นไง นี่แค่เดินเฉยๆเนี่ยยังไม่ชักดาบเลย เขายังเสียแฟดเลยเนี่ยโอ้โห
No more running.
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย บอกเลย ยังไงล่ะป่าผมมารอซ้อน
Middle turret is under attack.
แล้ว นี่ซินจะมาห้ามอีกหรือเปล่า เอาดิ ขอแทงหน่อย นี่ไงเก็บลมเฮ้ยลีซินมาจริงว่ะแทง อุ้ยโดนเตะกลับ
No skill.
โคตรเท่ท่าเท่ นี่ไงลงกับซับ
Rampage. You have slain an enemy.
เอาไปด้วย เอาตีธนาไปด้วย
Double kill.
นี่แทงไปครึ่งหลอด
You have slain an enemy.
สวยครับสวยครับ
Shut down.
ได้ป้อมด้วย
Enemy turret destroyed.
เรียบร้อย ป้อมแตก
Virtue is no more than a luxury.
เราลงไปช่วยป่าเอามังกรกันดีกว่า มาเกมนี้ผมเปิดโหมดก๊อตว่ะ เก้าสามสองแล้วว่ะ หวังว่าจะไม่ตายอีกนะ
Justice. That's a pretty word. Be the least.
ยังไงครับ ตรงกลางกำลังจะมีไฟ เข้าไฟแล้ว นี่ไงลูลูบินมาแต่ไกลเลยลีซินห้าวหรอ
Start.
แทง
You are on a killing spree.
ยินยังไง นี่ไง ยกโดน ตาย ตาย แน่นอนแฟนลบ
Double kill.
นี่
Rampage.
กลับมาหมุน
Enemy slain.
โอ้ยลมไม่โดน ไหลหรือเปล่า มาเลย
Enemy turret destroyed.
อุ้ย เจอหน้าเขาอันติแต่ผมตลอดเลยวะ ไม่ถึงตัวแล้วที
I alone decide my
เอา ลูลูเรียบร้อย ป่าจากด้านหลัง ยังไง
Ally slain.
เอาวิ่งหนีกันหมดเลย เรียบร้อย ครับลูลูแหลมมากป่าจากด้านหลังซ้ายด้วย
Enemy double kill. Ally slain.
ยังไงล่ะ
Middle turret is under attack.
ผมมาแล้ว มาแล้ว สไลด์ นี่ไง เห็นป่าล่างมาหมดเลย สไลด์แทง แทงได้หนึ่งตัว อุ๊ย
You have been slain.
เรียบร้อยครับภาพตัด เรียบร้อยครับ กลับมาอีกครั้งเพราะว่าผมตายอีกแล้ว
Turret lost.
<laughs> อย่าไปกลัวอุ้ยอินาน่าโดดมาแทงแทงแทงสวนอุ้ยเอ้าหมุนว่าวเรียบร้อยครับ
Rampage.
เอาเห็นนั่นกดสัญญาแล้วขอเรียบร้อยอย่าไปกลัวตามตามตาม กด ที วี เอส ตามเลย
Some mistakes you
แฟดแทง สวยอุ้ยโดนดีดแทงแทงอุ้ยโดนดีดซิเต้อะนี่ไงเอาลงไปกินนี่นี่ไงตายไปได้มังกรด้วย
Your team has
สวยครับ
No more running.
เอาแล้วจะไฟหน้าบอลลอนกันอีกแล้วไงยังไง
This blade never gets any
วิโซน่าเข้ามาแหลมปักวอร์ดเหรอนี่ไงนี่ไงไม่ตายด้วยยังดียกได้สวยเอาเสีย พี เอ เลยโอ้โหแล้วโซน่าเขารอดอ่ะนะเลื่อนเหลือแค่นิดนึงอ่ะนะรอด ห้อยพระอะไรเนี่ย
Is a leaf fall.
มาครับทุกคน
Virtue is no more than a
ได้เวลาจบเกมนี้แล้วไปวิ่งไปอย่าหยุดยั้งนี่เรายังเกิดอะครับกลัวอะไรอะกลัวที่ไหนเอ้าโลลูโดนเตะนี่ไงตายไม่น่าคิวเลยขอหน่อยขอหน่อยล้มเอ้าไม่โดนเคนนิ่งเรียบร้อยทิทาน่าตายตามไปอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 นี่ไงลัดนั่งเลยได้ด้วยสวยขอบคุณครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง wallenstride นะแล้วก็ไปตามเพจ wallenstride ด้วยฝากด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม